สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายน ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลง หลังนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟด กล่าวยืนยันต่อสภาคองเกรสว่า เฟดมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้เงินเฟ้อชะลอตัวลง ซึ่งการที่เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากเกินไปและรวดเร็วเกินไปนั้น นายพาเวลระบุว่า มีความเป็นไปได้ที่จะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย โดยยอมรับว่าการทำให้เศรษฐกิจลงจอดแบบ soft landing นั้น ถือเป็นความท้าทายอย่างมากค่ะ โดยในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง 0.15% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวลง 0.13% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง 0.15% ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวลง 0.7% ปิดลดลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 1 ปี เนื่องจากการปรับตัวลงของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์ ขณะที่เงินเฟ้อของอังกฤษปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปีในเดือนพฤษภาคม โดยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือดัชนี CPI ออกมาเพิ่มขึ้น 9.1% เมื่อเทียบรายปี ซึ่งแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น อาจส่งผลให้ธนาคารกลางอังกฤษปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงกว่า 25 basis point ในการประชุมครั้งถัดไปเพื่อควบคุมเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง โดยตลาดหุ้นจีน ดัชนี CSI 300 ปรับตัวลง 1.27% ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินที่ตึงตัวทั่วโลก ประกอบกับเศรษฐกิจในประเทศจีน ยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวลง 2.35% ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวลง 4.37% ด้านตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่พลิกกลับมาปิดในแดนลบ โดยดัชนีนิกเกอิ 225 ปรับตัวลง 0.37% เนื่องจากความกังวลต่อการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย ขณะที่หุ้นกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของเงินเยน โดยหุ้นนิสสันปรับตัวขึ้น 2.24% หุ้นมิตซูบิชิมอเตอร์ปรับตัวขึ้น 7.11% ค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทย SET Index ของบ้านเราปรับตัวลง 0.92% ตามทิศทางตลาดหุ้นเอเชีย ขณะที่มีการเปิดเผยรายงานการประชุมนโยบายการเงินของกนง.ซึ่งระบุว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องในปีนี้และปีหน้า โดยคาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 3.3% ในปีนี้ และ 4.2% ในปีหน้าค่ะ จากปัจจัยบวกหลักๆ คือ 1. การฟื้นตัวของการบริโภคภาคเอกชน โดยเฉพาะในหมวดบริการ 2. จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เนื่องจากการเปิดประเทศ และ 3. ตลาดแรงงานและรายได้ครัวเรือน มีสัญญาณปรับตัวดีขึ้น ตามการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาด และกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวต่อเนื่องค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง 0.02% หลังจากนายเจอโรม พาเวล ประธานเฟด กล่าวยืนยันต่อสภาคองเกรสว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลง ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวลง 3% แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 6 สัปดาห์ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่า การที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย จะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย และกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ buy on dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมา ในกองทุน 4 กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด M China GD 3. กองทุนเปิด UOB SJSM และ 4. กองทุนเปิด One Top 5 MC และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ